สวัสดีวัน วันอะไรวะ วันนี้วัน อังคาร วันอังคารที่สี่นะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะนี้พี่หนุ่มอยู่ที่สภ.สามพรานสามพรานสถานีภูธรสถานีตำรวจภูธรสามพรานนะครับบ้านพี่หนุ่มเองนานๆนานๆถึงจะได้มานะครับ ชี้แจงกรณี มนุษย์ลุงขูดขีดรถของน้องสาวพี่หนุ่ม ตอนนี้อยู่ที่สถานีตำรวจภูธร อันนี้ร่องรอย ที่โดนขูดขีดนะครับ ก็ <coughs> เรายืนยันดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะครับทั้งแพ่งทั้งอาญานะครับขณะนี้ มนุษย์ลุง ก็โดนนะครับจับตัวมาอยู่ที่โรงพักนี่แล้วเรียบร้อยก็ ยอมรับสารภาพเรียบร้อยจำนวนด้วยหลักฐานนะครับเพราะมีกล้องวงจรปิดของหน้าตลอนะครับ หน้าตลอตรงนั้นไปดูมาแล้วเรียบร้อย เดินวนรอบรถขูดขีดเรียบร้อยนะครับ แล้วลักษณะของการจอดรถของน้องสาวพี่หนุ่มก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เข้าข่าย ลักษณะของการจอดรถก็ไม่ได้เข้าข่าย กีดขวางนะครับทางออก มีรถที่ออกไปก่อนหน้านั้นหลายคันก็ออกได้อย่างอิสระเสรีนะครับ มันไม่ใช่บ้านเขาด้วยนะ กรณีนี้ เดี๋ยวเข้าไปคุยในรถดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คุยในรถดีกว่านะครับ กรณีนี้ มันคือ บางคน บางคนก็จะเข้าบางคนเข้าใจผิดว่านั่นเป็นคือบ้านเขา จริง จริงๆมันไม่ใช่บ้านเขานะครับมันคือ สถานตรวจสภาพรถนะครับ ไอ้มนุษย์ลุงนี่ก็ถือวิสาสะ เพราะมันอยู่ใกล้ตลาดนัดถือถือวิสาสะขับรถเข้าไปจอด ในนั้นนะครับ แล้วก็เดินไปซื้อของในตลาดนัดนะครับ น้องสาวพี่หนุ่มก็ไปจอด เพราะทำไมถึงถึงไปจอดตรงนั้นเพราะว่าเจ้าของตลาดนัดเขาก็จัดอพปรมาดูแลการจราจรอพปรเขาก็โบกให้จอดเราก็จอดก่อนหน้านั้นมีรถจอดอยู่แล้วออกถอยออกไปรถน้องสาวพี่หนุ่มมาอพปรเขาก็โบกให้จอดแล้วปากทางทางออกของตลอเนี่ยมันก็กว้างนะครับมันไม่ใช่ว่าไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขานะเว้ย ไอ้ลุงเนี่ยถือวิสาสะเข้าไปจอดในตลอเองด้วยซ้ำไปแล้วก็เดินไปตลาดนัด แล้วก็กลับมา ทางออกรูเบลเลอร์พี่หนุ่มไปดูกล้องวงจรปิดไปแล้ว ขนาดรถจอดมีอีกคันด้วยนะมันก็ยังออกได้แต่ไอ้ลุงนี่ไม่ฟังอีลาค่าอีลมนะครับไม่ฟังอีลาค่าอีลมมาถึงก็ ขูดเลยนะครับ พ่อค้าขายแกงที่เขาเห็นเขาก็ยังเฮ้ยมึงไปขูดรถเขาได้ยังไง จนน้องสาวพี่หนุ่มเดินกลับมาได้ยินมีคนร้องบอกว่าไอ้ลุงนี้ไปขูดรถก็เลยเดินไปดูรถตัวเองเจอนะครับถ้าคุณเห็นกล้องวงจรปิดคุณจะรู้ว่ามันมันกลับตาลปัตรกับที่คุณคิดนะครับ พี่หนุ่มก็ฝากกดไลค์กดแชร์เมื่อสักครู่นี้ออกไทยรัฐนิวโชว์เมื่อสักครู่นี้ทางนักข่าวไทยรัฐก็มาสัมภาษณ์ น้องพี่หนุ่มณที่เกิดเหตุ นะครับขอดูกล้องวงจรปิดอะไรไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราดำเนินคดีอะไร คดีอาญาทำให้เสียทรัพย์แล้วคดีทางแพ่งฟ้องค่าเสียหายนะครับในการทำสีรถ ในการสูญเสีย ประโยชน์ในการใช้รถนะครับแล้วพี่หนุ่มก็ฟ้องตัวพี่หนุ่มเองก็ฟ้องลุงมนุษย์ลุงคนนี้ต่อเนื่องพรบควบคุมโรคติดต่อไม่สวมแมสในสถานที่สาธารณะซึ่งมันเป็นตลาดนัด ก็ตอนนี้ลุงเขาก็อยู่ในโรงพักอยู่นะครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวน ซึ่งต้องขอชื่นชมนะครับพนักงานสอบสวนทำงานได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ก็ไปเชิญตัวผู้ต้องหามาแล้วเรียบร้อยก็รับสารภาพเรียบร้อยแต่พี่หนุ่มมายื่นฟ้องพรบควบคุมโรคติดต่อนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินไม่สวมใส่แมสในที่สาธารณะคือตลาดนัด ฟ้องไปแล้วเรียบร้อยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนก็นำฟ้องร่วมกันไปเลยทีเดียวนะครับก็อย่างน้อยๆก็โดนค่าปรับ หกพัน นะครับในกรณีนี้ ก็ขอชี้แจงทำความเข้าใจนะครับบางคนไม่รู้นึกว่าเราไปจอดรถขวางหน้าบ้านไอ้มนุษย์ลุงนี่มันไม่ใช่ และไอ้มนุษย์ลุงคนนี้ถ้าเป็นคนในพื้นที่นะยายชาเดชาเนี่ยจะรู้ว่าไอ้มนุษย์ลุงคนนี้มันนิสัยขับรถยังไงนิสัยขับรถแบบกวนบาทาที่สุดแล้วคดีค้างเก่านะครับเฉี่ยวชนรถมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ ค่าเสียหายมันก็ยังไม่จ่ายให้เขานะครับ มันขับรถ กวนตีนชาวบ้านเขาไปไปทั่วน่ะ ประมาณนี้ซึ่งมันเป็นการบอกเล่ามาจากชาวบ้านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา เอาเป็นว่าสรุปนะครับสรุปนะครับสรุป พนักงานสอบสวนสภ.พนักงานสอบสวนสภ.สามพรานดำเนินคดีได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหตุเกิดตอนสามบ่ายสามโมงกว่าๆบ่ายสี่โมงน้องสาวพี่หนุ่มมาแจ้งความพนักงานสอบสวนโดยท่านสารวัตรไม่ขอเอ่ยนามท่านรับทำคดีอย่างรวดเร็วออกหมายเรียกผู้ต้องหาอย่างรวดเร็วนะครับ ที่สำคัญไอ้มนุษย์ลุงคนนี้ มันยังเป็นอาจารย์พิเศษสอนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งคนเป็นถึงระดับอาจารย์พูดจาแบบนี้ก็สมควรจะต้องโดนแบบนี้ครับ เอาให้หนักอยู่แล้วครับ น้องสาวพี่หนุ่มก็ ปรึกษากับพี่หนุ่มกับทีมทนายเรียบร้อยนะครับ ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนทีนี้มันก็อยู่ที่ความพอใจของเรานะครับ ศาลชั้นต้นตัดสินมาถ้าเรายังเห็นว่า ศาลเขาตัดสินอ่อนไปหน่อยเราก็ยื่นอุทธรณ์ต่อเรามีเวลายื่นอุทธรณ์ต่อ อุทธรณ์ตัดสินมาเรายังไม่พอใจเราก็ยื่นฎีกาต่อเอาให้ถึงที่สุดครับ